แท็บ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 สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับ Ais Vj Zee ครับกับ Entertainment ทางช่อง Ais Lifestyle Channel ครับวันนี้ซีพาคุณผู้ชมครับมาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดหนึ่งละกันเพราะว่าเราจะไปกันที่เกาะเสม็ดนะความสนุกอยู่ที่นั่นครับผมแต่ยังไม่บอกว่าสนุกเพราะอะไรและที่นั่นมีอะไรครับอุบไว้ก่อนแต่ก่อนอื่นนะฮะตอนเราต้องเดินทางไปที่นั่นด้วยวิธีนี้ เจอแล้วครับเป้าหมายของเราคือเกาะเสม็ดลงไปเลยดีกว่าไป วู้แน่มาแล้วครับผมกับที่นี่เลยครับคอนเสิร์ตหนึ่งเดียวในไทยนะครับที่จัดขึ้นบนเกาะครับผมกับคอนเสิร์ตนี้เลย Samed Beach Festival ครับซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วด้วยครับโอ้โหข้างในเนี่ยนะครับบรรดาศิลปินนะครับขนมาเต็มแน่นเกาะเลยแต่ก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายรอบนอกกันดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนครับ โอ้โห คนเยอะมากๆเลยนะครับแบบนี้เนี่ยนะฮะซีว่าเดี๋ยวซีต้องต้องหากิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้ทำกับซีกันดีกว่าครับเดี๋ยว ขอหาเพื่อนๆก่อนนะครับเจอแล้วครับผมมาสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
แคทค่ะ
แคท
อ้อมค่ะ
วันนี้มาที่คอนเสิร์ต Samed Beach Festival ครั้งที่สี่เนี่ยชื่นชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษครับ
พี่แบงค์ค่ะ
คิดถึงพี่แบงค์วงคลาสแล้วเนี่ยคิดถึงเพลงอะไรครับ
โรคประจำตัวเลยค่ะ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรขี้อยากจะบอกไม่ได้จะชูถ้าเธอเข้าใจก็โอเคทำไมคือใจเดินเซเพราะว่ามึงงงเลย
โอเค เออ โรเล่
แค่เราต่างเข้าเราไม่จีเออาร์เก
โอเคขอบคุณครับนะฮะ อ่านะฮะรับตุ๊กตาคุณใจของคุณใจไปเลยครับชื่นชอบวงไหนเป็นพิเศษครับ
ไม่ค่ะ
โอ้โหเปรี้ยวมากวงไม้ไหนๆมาแล้วเนี่ยร้องเพลงวงไม้ให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมอ่ะ
เปิดอาการได้ love สิเธอมันจะ love สิคิดอะไรก็ติดติดอยู่ตรงที่เธอแล้ว
โอเค อ้าวสวัสดีครับโอ้มากันนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
นานแล้วนะฮะเอาล่ะมาตั้งแต่เมื่อวานนะอ่าโอเคมาคอนเสิร์ต Samed Beach Festival ครั้งที่สี่ครั้งนี้เนี่ยชื่นชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษครับ
Tattoo Colour
Tattoo Colour โอ้โหเป็นแฟนคลับของพี่พี่พี่ Tattoo Colour พี่ดีมนะฮะโอเคครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราอยากจะให้กลุ่มนี้เนี่ยร้องเพลงของวง Tattoo Color แบบมันๆถ้าร้องมันมากเราจะเอาของรางวัลเอาไปเลยโอเค
เกลียดความรักที่ทำให้เราไม่ใช่ใจ
โอเค นี่คือมันแล้วใช่ไหมฮะ โอเค มันมากฮะอ่ะรับของรางวัลเราไปเลยครับ ขอบคุณครับ
ยกมือขึ้นมา จะไม่มีอะไรที่ทำให้ใจไหว ยกมือขึ้นมา
เห็นบรรยากาศมันๆแบบนี้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งอิจฉาซีกันไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมแล้วกันครั้งหน้าถ้าเกิดว่ามีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ อย่าลืมมากันที่นี่ครับผมที่เกาะเสม็ดนะครับ กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าเสม็ด Beach Festival นั่นเองครับ แต่ก่อนเลยเลยซีต้องขอตัวนะครับ ไปมากับคอนเสิร์ตด้านหลังก่อนแล้วกันนะฮะรู้สึกว่าดนตรีตุ๊บๆมากเลยนะฮะครั้งหน้าครับ อย่าลืมเด็ดขาดติดตามกันได้กับ Entertainment นะครับทางช่อง Ais Lifestyle Channel กับ Ais Vj Zee ครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ความเคยจะร้อนอย่างไรแต่วงไม้ไม่เคยจะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเธอแค่ เรามองข้างในหัวใจในฉัน ไม่บอก รู้ตัวดีและเข้าใจฉันนั้นมันอะไรไม่ใช่ความจริงเธอรัก โปรดกลับมาหาคนคนนั้นอีกครั้ง ก็เดินนะ เหงาจนหัวใจ แต่คนว่าแท้ ฉันขอเล่นใหม่ สักที